วิเคราะห์บอลและแจกทีเด็ดพรีเมียร์ลีก อังกฤษ วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แอสตันวิลล่า เวอร์ซัส ไบรตัน ทัศนะ เป็นการดวลกันของสองทีมที่มีผลงานในฤดูกาลนี้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าผลงานยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเกมเหย้าที่โหดมากๆไม่แพ้มานานถึงเก้าเกมติดต่อกันซึ่งต้องย้อนไปถึงซีซั่นก่อนเลยทีเดียวขณะที่ทีมเยือนไบรตันพวกเขาเป็นทีมที่มีรูปแบบการเล่นที่โดดเด่นระบบที่ถูกเซตมาเป็นอย่างดีเกมรุกก็เฉียบคมมากๆเกมนี้เชื่อว่าสู้กันสนุกแน่นอนเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกยอมรับว่าเป็นราคาที่คาดเดาได้ยากจริงๆครับเพราะทั้งคู่ฟอร์มใกล้เคียงกันระบบทีมแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่น่าจะไปวัดกันในเกมว่าใครจะเหนือ อกว่าใครแต่ถ้าให้เลือกก็ขอยืนอยู่ฝั่งเจ้าบ้านวิลล่าที่มีสถิติเกมเหย้าที่ยอดเยี่ยมน่าจะเบียดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอน ฟันธงแอสตันวิลล่า เชือด ฟันธงสกอร์แอสตันวิลล่าชนะ หนึ่งศูนย์ วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วูฟแฮมตัน เวอร์ซัสแมน ซิตี้ ทัศนะ ยังคงมองว่าทีมเยือนแมนซิตี้เหนือกว่าและมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะบุกเอาชนะแบบถล่มทลายจริงอยู่ที่ล่าสุดในเกมลีกคัพพวกเขาเพิ่งจะประชัยให้กับนิวคาสเซิล ศูนย์ถึงหนึ่ง แต่ก็ต้องยอมรับก่อนว่าการตัดทัวร์นาเมนต์ที่เล็กสุดออกเพื่อรักษาสภาพความพร้อมของทีมให้สมบูรณ์ที่สุดสำหรับโทฟี่ใหญ่รายการอื่นก็ไม่แปลกที่ระดับเรือใบสีฟ้าจะไม่เน้นสักเท่าไรอย่างไรก็ดีการกลับสู่พรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้บอกเลยว่าใส่สุดใส่เต็มไม่มีเม้มแน่นอนสอดคล้องกับเจ้าถิ่นวูฟยังอาการน่าห่วงอย่างต่อเนื่องหลังประชัยสาม จากสี่หนท้ายทุกรายการแบบไม่ชนะใครเสมอหนึ่งและโดนทะลวงแนวรับยับยุยี่กว่าสิบตุงถ้วน ฉะนั้นใครเล่าจะอดใจไหวแนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวงยังไงก็สามคะแนนแถมถล่มชัยสบายสบายฟันธงจัดเต็มแมนซิตี้ขยี้เละ ต่อแมนซิตี้ ฟันธงแมนซิตี้ชนะ สามหนึ่ง วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูไนเต็ด เวอร์ซัสคริสตัล พาเลซ ทัศนะ ส่วนคู่นี้บอลพรีเมียร์ลีกเพิ่งจะดวลกันมาด้วยบอลลีกคัพผลคือผีแดงเอาชนะไปได้ สามถึงศูนย์ ไม่ยากกับชุดผสมงานนี้บอลลีกเองกับห้าเกมหลังทุกรายการชนะสองแพ้สามสภาพก็ยังไม่ได้นิ่งมากอะไรในลีกก็มาอันดับเก้าจะพบทีมเยือนพาเลซที่ตามมาติดๆอันดับสิบกับฟอร์มห้าเกมหลังของทุกรายการและดูไม่ต่างกันมากชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองด้านราคาบอลเปิดมาหนึ่งลูกเจ้าถิ่นต่อก็มองว่ายังเหนือกว่าเหมือนเดิมจากบอลลีกคัพผีแดงในรังก็ยังได้เปรียบกว่าเห็นเห็นเม็ดแรกคาดว่ายิงไหวแน่ก็ลุ้นต่อเม็ดสองเอาดูแล้วกันคงจะเอาชนะไปได้อีกไม่น่ายากอะไร ทีเด็ดบอลวัดต่อไหวกับ ผีแดง ผลที่คาดแมนยูไนเต็ดชนะ สองศูนย์ วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษบอร์นมัธเวอร์ซัส อาร์เซนอล ทัศนะ เจ้าบ้านบอร์นมัธฟอร์มในลีกต้องบอกเลยว่าย่ำแย่เพราะยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นในฤดูกาลนี้แม้ว่าเกมกลางสัปดาห์ในศึกลีกคัพจะเอาชนะสต็อกไปได้ สองศูนย์ แม้ก็ต้องบอกว่าวัดค่าอะไรไม่ได้เลยระเพาะสต็อกมาจากลีกรองของประเทศ แมตช์นี้พวกเขาเตรียมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของอาร์เซนอลหนึ่งในทีมแกร่งประจำลีกที่ซีซั่นนี้ยังไม่แพ้ใครเกมรุกถือว่าอันตรายมากๆเรทราคาเปิดออกมาให้ทัพปืนใหญ่เป็นฝ่ายต่ออันหนึ่งลูกบวกสิบแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะเดอะ กันเนอร์ระบบทีมแข็งแกร่งมากๆไล่บทคู่แข่งได้ทั้งเกมแมตช์นี้ดูทรงบอร์นมัธไม่น่าจะต้านทานได้อย่างแน่นอนเพราะเกมรุกของอาร์เซนอลนั้นหลากหลายอย่างมาก ดังนั้นเชื่อว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ ฟันธงอาร์เซนอลชนะแน่ ฟันธงสกอร์อาร์เซนอลชนะ สามหนึ่ง วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนิวคาสเซิลเวอร์ซัส เบิร์นลี่ ทัศนะ เกมนี้ไม่แคล้วเสร็จเจ้าท่านนิวคาสเซิลกินนิ่มตามคาดเพราะผลงานตลอดสี่หนท้ายทุกรายการสามารถกำชัยไปถึงสามครั้งแบบไม่แพ้ใครเสมอหนึ่งและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่าสิบประตูแบบไม่เสียเลยสักลูกเดียวเรียกว่างานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ยิ่งได้บูในรังเหย้าต่อเนื่องยิ่งเพิ่มดีกรีความเข้มมากขึ้นหลายเท่าตัวสวนทางกับทีมเยือนเบิร์นลี่ที่แม้จะเพิ่งบุกเอาชนะแซลฟอร์ด สี่ศูนย์ ในลีกคัพมาสดๆร้อนๆแต่ก็วัดมาตรฐานอะไรไม่ได้เลยขณะที่ห้าเกมลีกหลังสุดกลับประชัยไปถึงสี่คราแบบไม่ชนะใคร เสมอหนึ่งและโดนถลุงตาข่ายตายสนิทกว่าสิบสามตุงตอกย้ำไปกับสถิติการพบกันช่วงหลังที่มักจะเป็นฝ่ายพ่ายอยู่ทุกที ฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจไปต่อเต็มกำลังฟันธงจัดโลดสาลิกาดงลงเป็นยิง ต่อ นิวคาสเซิล ฟันธงนิวคาสเซิลชนะ สามหนึ่ง วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวอร์ซัสเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด ทัศนะ หากจะมีใครแย่กว่าลูตันก็คงจะหนีไม่พ้นทีมเยือนเชฟยูซึ่งมาพร้อมกับผลงานแพ้ห้าจากหกเกมลีกที่ผ่านมาแบบไม่ชนะใครเสมอหนึ่งและโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วมๆสิบเจ็ดตุงยิ่งล่าสุดถูกนิวคาสเซิลสอนเชิงไปแปดเม็ดคารังเหย้าตัวเองบอกเลยว่าสภาพจิตใจย่ำแย่แบบสุดๆขณะเดียวกันเจ้าถิ่นเวสต์แฮมก็กำลังหัวร้อนหลังประชัยรวดสองนัดติดทว่าเป็นสองแมตช์ที่เจอทั้งแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลซึ่งพอเข้าใจได้ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นสามารถเก็บชัยรวดสามหนซ้อนและกดไปเหนาะๆแปดเม็ดเชื่อว่าพวกเขาจะกลับมาแข็งแกร่งและดุดันอีกครั้ง ในรังเย้าตัวเองดูทรงแล้วไม่แคล้วยิงยับตามฟอร์มแนะนำอยู่ต่อสถานเดียวฟันธงจัดเต็มขุนค้อนสอนบอลโชว์ ต่อเวสต์แฮม ฟันธงเวสต์แฮมชนะ สามหนึ่ง วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอฟเวอร์ตัน เวอร์ซัส ลูตัน ทาว ทัศนะ คู่นี้เลยบอลพรีเมียร์ลีกสองทีมก็ยังอยู่อันดับล่างๆพอกันเอฟเวอร์ตันเจ้าบ้านเริ่มจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นห้าเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งจากทุกรายการขยับขึ้นมาหน่อยๆอันดับสิบห้างานนี้จะดวลทีมเยือนลูตันทานห้าเกมหลังแย่กว่ามากชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามในลีกเองยังอยู่โซนแดงอันดับสิบแปดกับราคาบอลเปิดมาหนึ่งลูกเจ้าบ้านต่อหากจะเลือกกับคู่นี้ยังมองว่าวัดต่อไหวทอฟฟี่ในรังคงเน้นแน่นอนเกรดบอลก็ดีกว่าด้วยเชื่อว่าชนะไหวอยู่ก็ลุ้นไปได้กับเม็ดสองเอา ที่เด็ดบอลวัดต่อกับ เอฟเวอร์ตัน ผลที่คาดเอฟเวอร์ตันชนะ สองศูนย์ วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสเปอร์ส เวอร์ซัส ลิเวอร์พูล ทัศนะ สำหรับแมตช์นี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าทั้งคู่ดูดีมีทรงกันทั้งสองฝ่ายแถมเจ้าถิ่นสเปอร์สกับผลงานในลีกตลอดหกนัดที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครชนะสี่เสมอสองและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่าสิบห้าประตูเลยทีเดียวบอกเลยว่าเกมรุกดุดันจ้าจ้านแม้ไร้เงาแฮร์รี่เคนประกอบกับทีมเยือนลิเวอร์พูลค่อนข้างมีสถิติเสียก่อนแทบทุกนัดที่ลงเล่นเชื่อว่าระดับอังเก้ปอสเตโคกลูหากออกนำได้ก่อนก็ยิ่งเข้าทางและคงไม่ง่ายที่หงแดงจะยิงแซงเหมือนทุกครั้งจริงอยู่ที่อาคันตุกะอาจจะเหนือกว่าหน่อยๆทว่าคู่แข่งก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันดูทรงแล้วน่าจะหวดกันสนุกแต่จบแบบไม่มีผู้ชนะเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแนะนำอยู่รองลุ้นสองมุมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มฟันธงเชียร์ไก่เดือยทองพยองเดช รองสเปอร์ส ฟันธงสเปอร์สเสมอสอง สอง